ครับสวัสดีครับ จากอปปสนะครับ จากผอดีนะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้นะครับผอดีและทีมงานนะครับ ได้มาที่อาคารรัฐสภานะครับเอ่อตอนนี้เราอยู่ทางฝั่งสสนะฮะ ก็เอ่อมาตามเรื่องราวนะครับ ที่ได้ยื่นเอกสารถึงผู้นำฝ่ายค้านไว้นะครับ เมื่อวันที่ สิบห้า ตุลานะครับ ตอนนี้เอ่อทางเลขา นะครับเลขาเลขาธิการของฝ่ายค้านก็ได้ประสานงานมาแล้วนะครับ ตอนนี้เรารอหมายเลขลับที่ได้ยื่นเรื่องไว้นะครับ ที่ได้ทางอสได้นำนะครับ คณะพระธรรมทูตโลกนะครับ เอ่อมายื่นเอกสารถึงผู้นำฝ่ายค้าน แล้วก็ประธานผู้แทนราษฎร แล้วก็เอ่อทั้งในส่วนของกรรมาธิการศาสนา แล้วก็ประธานวุฒิสภานะครับ ก็ เอ่อเพราะฉะนั้นเรื่องราวต่างๆที่ยื่นไปทั้งสี่หน่วยงานก็ ได้ติดตามครบแล้วนะครับ ก็เป็นข่าวดีนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ ก็จึงจะขอแจ้งความคืบหน้าต่อนะครับ คือในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้นะครับ ก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่เราดำเนินการยื่นนัดหมายไว้นะครับ นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะครับ คือเป็นเรื่องที่ทางอปสได้ยื่น เรื่องไว้นัดหมายที่จะไปกสทชนะครับ เพื่อให้สื่อมวลชนนะครับ ได้มีการ ให้ข่าวให้ข้อมูลต่างๆนะครับ ให้ยังอยู่ในขอบเขตของจรรยาบรรณสื่อ นะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยตลอดหลายปีเนี่ยเราจะเห็นว่าสื่อเนี่ยออกข่าวเท็จมั่งต่างๆบ้างแล้ว มันเป็นการซ้อก่อนบ่อนทำลายสถาบันพระพุทธศาสนา เป็นการซ้อก่อนบ่อนทำลาย ภาพลักษณ์ของพระสงฆ์นะครับ หลายๆเรื่องก็คือให้ข่าวพระในแง่ลบให้ข่าวพระ เท็จในเรื่องขององค์กรสงฆ์เป็นจำนวนมากนะครับ นี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องของภัยต่อความมั่นคงของประเทศ นะครับ แล้วก็จึงอยากเชิญชวนท่านผู้ชมทางบ้านครับรอติดตามความคืบหน้าต่อนะครับ ในวันที่ ยี่สิบสี่ จะถึงนี้นะครับ ไม่ว่าเรื่องของการที่ให้สื่อต่างๆนะครับ ซึ่งถือว่า ในโลกปัจจุบันเนี่ยสื่อมีความสำคัญมาก ถ้าสื่อให้ข้อมูลที่ดีก็จะเป็นประโยชน์ต่อสังคมไทยนะครับ ส่วนช่วงบ่ายนะครับ เราก็จะไปยื่นเอกสารถึง นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม และก็ปลัดกระทรวงวัฒนธรรม และก็อธิบดีกรมการศาสนา นะครับ ยังไงก็รอติดตามกันได้นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ